สวัสดีค่ะ อยู่ในช่อง isssabithip นะคะ วันนี้เรามาฟังนิทานพื้นบ้านเรื่อง นางหมาขาวกันค่ะ นิทานพื้นบ้านเรื่องนางหมาขาว เป็นนิทานพื้นบ้านทางภาคอีสาน เป็นนิทานสอนใจเยาวชนชาวบ้านอีสานมาช้านาน หมอลำหมู่นิยมเอามาแสดงเสมอ ในตอนจบเรื่องก็จะมีคำกรสอนใจให้ทุกคนกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ ไม่เฉพาะเป็นคนเท่านั้น แม้แต่สัตว์ที่เคยทำคุณให้กับตน เราก็ต้องรู้จักบุญคุณด้วย เราไปฟังนิทานกันนะคะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีสองสามีภรรยาคู่หนึ่งอาศัยอยู่ในหมู่บ้านจันทคาม ซึ่งฝ่ายภรรยานั้นได้ท้องแก่จวบจนใกล้จะคลอดอยู่แล้ว ในขณะเดียวกันในหมู่บ้านได้เกิดโรคระบาดขึ้น ผู้คนต่างพากันล้มตายเป็นจำนวนมาก สองสามีภรรยาจึงชวนกันอพยพหนีจากหมู่บ้านมาอาศัยอยู่กลางป่า แล้วต่อมาไม่นานผู้เป็นภรรยาก็ได้คลอดลูกฝาแฝดออกมาเป็นผู้หญิงสองคน เมื่อคลอดลูกแล้วนางก็สิ้นใจตายไป ส่วนสามีอยู่มาไม่นานก็ตรอมใจตามภรรยาไปอีกคนหนึ่ง ปล่อยให้เด็กทารกแรกเกิดทั้งสองร้องไห้อยู่ในป่าเช่นนั้น ในขณะนั้นเองมีหมาขาวตัวหนึ่งซึ่งเป็นตัวเมียออกมาหากิน พอมาเห็นเด็กทั้งสองก็เกิดสงสาร จึงเอาไปเลี้ยงเป็นลูก แม่หมาขาวให้เด็กทั้งสองกินนมของตนเอง และหาอาหารให้กิน เลี้ยงจนเติบโตมาเป็นสาว ในทุกๆวันนางหมาขาวตัวนี้จะพาลูกสาวทั้งสองออกไปหากินในป่าด้วย วันหนึ่งได้เกิดพายุพัดแรง ทำให้นางหมาขาวต้องพลัดพรากจากลูกไป ลูกสาวทั้งสองก็โดนลมพัดไปถึงเขตบ้านนายพราน เมื่อนายพรานเห็นหญิงสาวทั้งสองงดงามยิ่งนัก นายพรานนึกอยากได้รางวัล จึงได้นำหญิงสาวทั้งสองขึ้นถวายแก่พระราชา ซึ่งยังโสดอยู่ พระราชามีพระอนุชาซึ่งยังโสดเหมือนกัน เมื่อพระราชาและพระอนุชาทรงทอดพระเนตรเห็นหญิงสาวทั้งสองคน ก็รู้สึกพอพระทัยเป็นยิ่งนัก พระราชาจึงได้ผู้เป็นพี่เป็นมเหสี ฝ่ายพระอนุชาก็รับผู้เป็นน้องเป็นชายา ขณะนั้น แม่หมาขาวซึ่งพลัดพรากจากลูกมาเป็นเวลานาน ก็ได้แต่ร่ำไห้คร่ำครวญคิดถึงลูก และออกติดตามหาลูกสาวทั้งสอง จนได้ยินข่าวว่านายพรานเป็นผู้อุปการะเลี้ยงดูลูกสาวต่อจากตน จึงมาหานายพรานเพื่อถามหาลูกสาว และได้เล่าว่าเหตุการณ์เป็นมาอย่างไร เมื่อนายพรานทราบก็เกิดความสงสาร จึงบอกความจริงและพานางหมาขาวไปหาลูกสาวในพระราชวัง เมื่อมาถึงพระราชวัง นายพรานก็ทูลพระราชาตามความเป็นจริง แต่พระมเหสีนั้นทรงอับอายขายหน้า เกรงว่าผู้คนจะรู้ว่าตนเป็นลูกของนางหมาขาว จึงทูลเท็จต่อพระสวามีไปว่า ไม่เป็นความจริง หม่อมฉันไม่ใช่ลูกของนางหมาขาวเพคะ พร้อมทั้งขับไล่นายพรานและหมาขาวออกไป แต่นางหมาขาวไม่ยอมไป พร้อมทั้งอธิบายว่า ตนคือแม่ของพระมเหสี ส่วนพระมเหสีหรือลูกสาวคนโตของนางหมาขาว นางก็ปฏิเสธไม่ยอมรับอยู่ดี พร้อมทั้งด่าและก็ตบตีใช้ไม้ทุบตีนางหมาขาวจนนางหมาขาวนอนล้มกลิ้งลง แล้วนางก็เอาน้ำร้อนที่ต้มเดือดๆสาดใส่แม่หมาขาวที่นอนเจ็บอยู่ นางหมาขาวได้รับความเจ็บปวดอย่างแสนสาหัส ส่วนนายพรานเห็นท่าไม่ดี จึงรีบนำแม่หมาขาวไปที่วังของลูกสาวคนเล็ก ส่วนลูกสาวคนเล็ก เมื่อเห็นแม่หมาขาวก็จำได้ทันทีว่าเป็นแม่หมาขาวของตน นางจึงรีบมากอดและอุ้มแม่หมาขาวทันที แล้วรีบพาไปรักษา แต่ทว่าแม่หมาขาวทนพิษบาดแผลไม่ไหว นางจึงสิ้นใจตาย ก่อนตายแม่หมาขาวบอกว่า ห้ามเผาหรือฝังร่างนางเป็นอันขาด ให้เก็บกระดูกแม่ไว้บูชาในวัง ลูกสาวคนเล็กก็ทำตามที่แม่หมาขาวพูด นางเก็บกระดูกแม่หมาขาวใส่ไหเอาไว้บนหิ้ง บูชาเป็นประจำในวันพระวันสำคัญมิได้ขาด แล้วก็ยังทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้แม่หมาขาวเป็นประจำ อยู่ต่อมาเกิดเหตุอัศจรรย์ขึ้น กระดูกของแม่หมาขาวกลายเป็นทองคำ ข่าวนี้เลื่องลือไปถึงหูผู้เป็นพี่สาวที่เป็นพระมเหสี พี่สาวก็มาขอส่วนแบ่งทองคำจากน้อง แต่น้องไม่ยินยอมให้จึงได้เกิดโต้เถียงกัน จนความรู้ไปถึงหูของพระราชา พระราชาจึงได้เรียกทั้งสองเข้ามาสอบถามความจริง ในที่สุดความจริงก็ปรากฏ พระราชาโกรธมากที่พระมเหสีของพระองค์ทูลเท็จ และเป็นคนอกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ พระราชาจึงตัดสินให้ประหารชีวิตนางเสีย ส่วนน้องสาวให้อยู่ในพระราชวังดังเดิม และมีชีวิตที่ร่มเย็นเป็นสุขตลอดไป นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ผู้ใดมีความกตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณ มีความเมตตากรุณา จะส่งเสริมให้บุคคลนั้น พบเจอแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง ทั้งในปัจจุบันและอนาคต ส่วนใครที่เป็นคนอกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ มีใจโหดเหี้ยมอำมหิต หรือไม่มีจิตใจคิดเมตตาสงสาร ก็จะได้รับกรรมในภายภาคหน้าเช่นกัน จบนิทานพื้นบ้านเรื่องนางหมาขาวแล้วค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟังนะคะ ขอบคุณมากค่ะ